ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ จะมีตลาดนัดที่ เมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงจริงๆถือว่ามาสายแล้วนะ จริงๆถือว่าผมมาสายนะครับ เขาจะมากันแต่เช้ากว่านี้นะ นี่พวกฮัมนะครับ หมาตัวนี้มันอะไรนะ อันนี้ฮัมอันนี้ฮัม มีขายฮัมเอาไปให้เป็ดให้ไก่ให้ปลาให้หมูอะไรอย่างนี้นะครับ ฮัมเยอะนะ บรรยากาศเนาะ ทั้งโซนนี้จะเป็นฮัมทั้งนั้นเลยนะ ตรงโน้นเขากำลังทำอะไรเนาะมีร้านค้าเกิดขึ้นอยู่ หลายร้านนะครับตอนนี้เกิดใหม่นะเพราะว่า เหมือนคนเวียดนามเขามาลงทุนเนาะ ตลาดจะวายแล้วนะเนี่ย ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวขามาค่อยถ่ายเป็นคลิปแนวตั้งนะครับถ่ายบรรยากาศ อันนี้ปลานิลโลละ35โอ้มันตายหรือยังเนี่ย จิโปมจิลอ ถั่วมะกล้วย หวาย ตลาดนี้ของขายเยอะนะครับคนขายก็เยอะนะครับ แต่มันมา7 โมงนี่คือเหมือนกับตลาดจะวายแล้วนะครับ ทุกวันจันทร์กับวัน พฤหัสนะครับพฤหัส ถ่ายแค่แบบบรรยากาศให้ดูนะครับโน่นเต็มเลยคน ตลาดเมืองอาดสะพอน โอ้เขาเมาบ่เนี่ย เขาเมาเดี๋ยวย้อนมา อันนี้ บะหมี่นะฮะ ปิ้งก็มีนะครับแล้วนะ ขายดีบ่แม่เอ้ย บ่ดีบันได อยากซื้อซอยอยู่เด้ มาลิ้นนะสิเมอละ
ซื้อซอยแน่มือค่ะ
มือเสื้อที่ซื้อ
เต้นแน่
โอ้แตนเนี่ยต่อนี่กินไม่ได้เด้ กินแล้วแพ้แห้ง อายที่แบบเป็นที่ฮากออกเลย ต่อน้อยเนาะ ต่อตัวน้อย นี่นะครับบรรยากาศตลาดนะครับ หน่อไม้ก็ออก แล้วจะหามาได้นะครับมาขายนะครับ โอ้ผู้สาวน้อยนี่คืองามเถอะวะ ขายดีบ่ผู้สาวฮะ เออ เอาถ่ายแนวตั้งมันก่อนนะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ป่าแห้ง ป่าแห้งก็มี ป่าสดก็มีป่าแห้งก็มี คนแห้งมีบ่
คนแห้งคนบ่แห้งมีคนเปียกมี
อันนี้ก็ปลาแห้ง ทางนี้จะขายพวกเนื้องัวเนื้อควายนะครับโอ้เท่าก็มีเนาะเมเอ้ย เท่าบ่ หน่อไม้ โอ้กลิ่นพอมาตรงนี้ได้กลิ่นปลาแดกแบบเตะ หูดังเต็มเหนียวเลยครับ ปลาแดก ตัวนี้เป็นตัวตลาดนะครับตลาดหุ่งเฮืองเมืองอัสสะพร โซนเสื้อผ้าก็มีนะคือคนมันเบาบางแล้วนะครับคนเบาบางแล้วเพราะว่ามันสายแล้วนะ สายแล้ว สายแล้ว ไม้อ้อยฟืนก็มี มะขามก็มีบัดนี้ มาหามบ่นี่
เออมาหาม
มาหามขายกองเท่าเลอ
กอง 5,000
กอง 5,000 โอ้ สิมีคนเยอะได้บ่เนี่ยฮะ โอ้ข่อยมีได้เฮ็ดนาที่ซื้อต่อไปเลย
ซื้อเมื่อมัด
มัดหัวเจอเจ้าของนะมัดหัวเจอเจ้านะ
มัดหญ้ามัดหยังก็ได้
อีลาขายเลยนี่ ขายโบบ ขายได้บ่ ขายไม่ได้ ขายโบบเพิ่นว่า โอ้อันนี้ยาสูบเนาะ โอ้เพิ่น ยาสูบนี่ตากเองนะ ทำเองนะยาสูบนะครับ อันนี้ฟอย มะกล้วย เนี่ยนะครับ ตามใจจะหาได้นะ เยอะอยู่นะ อันนี้เนี่ย ไม่พี่เลยเนี่ย
ยา
ยาติ
ยา
อ๋อเสื้อยาบ่
ยาบังยาชุบยา
โอ้ยาสูบ โอ้ นึกว่าบ้องครับทำไมมันใหญ่จังเลย ไอเราก็นึกว่าบ้องเลย ใหญ่มากเลย แม่นเข้าไปเลยนี่
ข้าวโพดข้าวเม่าซื้อซอยแน่
ข้าวเมาบ่
โดย
ขายเท่าเลย
10,000
10,000บ่ ถ้าบ่แซ่บขึ้นได้บ่
ได้
เอามา10,000
จ่ายเงินก่อนเลยได้
บ่กะซิมก่อนละเนาะ เอามาจาก10,000โอ้เดี๋ยวบ่แซ่บแล้วนัดหน้าคอยสิมาทวงเจ้า
กินบ้องโลด
แต่นัดหน้าเพิ่นก็มีขายแล้วเด้ อันข้าวเมานี่เนาะบ่น้ำตาลบ่หลายเอาออกค่อยเป็นเบาหวานอยู่
มันบ่ได้ถามใช่ได้คอยกับผู้ลงคนกับผู้ใส่
ฮะ
ผู้ลงคนกับผู้ใส่แม่แหละ
บ่
สามารถบ่
เจ้าคนบ้านเลอ
บ้านสมโฮงอ่ะปุ่นประชุมนี่
ฮะ
ใจเด้อ
บ้านเลอก็
สมโฮง สมโฮง
จอมทอง
สมโฮง
ทางเรือเหรอเนาะบ้านนี่
อาจจะเพาะเผยสมโฮง
อ๋อสมโฮง หอยหน่อไม้ มากระบก ผักกาด ผักกาดขาวผักกาดจ้อนเนาะ นั่นนะครับ บรรยากาศตลาดก็มีประมาณนี้นะครับ มันจะวายแล้วนะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกปิ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถือว่าตลาดวายแล้วนะครับ ตลาดมันวายแล้ว เดาว่าคนมันรีบไปเกี่ยวข้าวนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยคนดูน้อยนะครับ แล้วเป็นช่วงงานบุญนี่นะคนจะเต็มเลยเด้ ไม่ว่าจะบุญอะไรก็ตามนะคนจะเต็มเลยนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกอาหารนะครับพวกลาบพวกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ว่าอยากได้ฮอดไก่หักแต่เห็ดบ่ทันซื่อ
ลาบหมูลาบ
ลาบซีนลาบเป็ด
ลาบสิ้นลาบเป็ด
ลาบหมู
โอ้แดดออกแล้วนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูตลาด เมืองอัสสพร แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ตลาดนัดนะทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ ก็บรรยากาศนะครับแถวต่างแขวงเนาะห่างไกลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เผือกปลา อันนี้หอม
กล่อง10,000แล้วนะหลายนะ
หอมแดง แล้วก็ฮัมนี่จะเยอะ <laughs> บ่งบอกว่าข้าวเพิ่นหลายได้ขายฮัมเนี่ย ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อนะครับ ไปเซโนกับ ท่าแขกนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่า บรรยากาศ เมืองอัสสพรเป็นอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดผมฟรีนะถ้าอยากตัดผมฟรีก็ได้นะครับ อันนี้ที่ฝากรถนะครับ <laughs> กำลังสร้างอะไร ไม่รู้นะครับ เพื่อนที่เดินทางไปสวรรค์แล้วเนี่ย ใกล้เอาไปขายสวรรค์พุ่นบอก <laughs> ตลาดบรรยากาศยามเช้าเมืองอัสสพรนะครับ จะมีรถโดยสารอยู่ ตลอดเหมือนมือเนาะ มีจักเที่ยวมือหนึ่งอะแม่
เที่ยวเดียวนี่แหละ
เที่ยวเดียวนี่บ่อ๋อ คือมันรถแล้วแต่บ้านนะครับ มันมีหลายบ้านอยู่นะ ก็ออกเดินทางแต่เช้าๆนะครับ 7 โมงแวะถ่ายบรรยากาศเมืองอัสสพรให้ดูนะครับ ช่วงนี้เขากำลังเริ่มเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็จะมีงานบุญนะบุญใหญ่บุญส่วงเรืออัสสพรนะครับ แต่ผมไม่ได้มาแล้วครับ ไม่ค่อยชอบบุญส่วงเรือนะ อะไรก็ไม่รู้ คือตัวผมนะ ผมเฉยๆมากกับบุญส่วงเรือ อาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆผมเนี่ย ไม่เคยเจอบุญส่งเรือนะครับ บ้านผมไม่มีสว่างแดนดินไม่มีนะครับ แถบละแวกใกล้ๆไม่มีเพราะมันไม่มีแม่น้ำใหญ่เนาะ มันก็เลยไม่มีบุญส่งเรือนะครับ มันจะมีอยู่ที่อำเภอเมืองสกลอะไรเงี้ยช่วงออกพรรษาเนาะแข่งเรือ บุญแข่งเรือนั่นแหละ ที่หนองหานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยไม่อินกับมันเท่าไหร่นะครับบุญบั้งไฟอย่างเงี้ยนะครับ อย่างบุญส่งเฮือนากายนี่ไป แต่ คือ ไม่ไปนะครับไม่ได้ไปแต่ว่าเสียเงิน ให้หลานสาวหลานฮักหลานแพง เราแวะไปขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปก็แวะไปเอาเงินไปให้อะ ไว้เลี้ยงเบียร์ผู้บ่าวอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ไป300,000 กีบนะก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับประมาณสัก400กว่าบาทมั้ง แต่งานมันมีหลายวันไงผมไปให้ก่อนในวันที่6โอ้ย พอวันที่12ก็แชทมาขอเงินอีกลุงเอกขอเงินแน่ บุญเงินเบิดอะไรอย่างนี้นะครับ เสียเงินอีก เป็นเสียไป500,000เลย ข้าวมันกำลังเหลืองแล้วนะครับกำลังเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับกำลังจะได้เกี่ยวกันนะครับ เมืองอาสะพรนะครับ ที่นี่เนี่ยแบบโอ้นาข้าวเพิ่นงามงามนะ นาข้าวงามมากเลยนาข้าวบ้านน้องหลิงอะที่ดงน้องเด่นเนี่ยโอ้ งามมากนะครับ ก็เดินทางนะครับออกไปทางหมายเลข9เนาะ24 กิโลเองนะครับจากนี่ไปทางหมายเลข9นะครับดงเห็ดหรือว่าเมืองตัวเมืองอาสะพังทองนะครับ ไม่ได้ไกลนะครับช่วงนี้น้ำก็ลดแล้วนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็น้ำเต็มที่เต็มดอนแหละครับ เยอะมากเลยนะครับน้ำท่วม แต่มันท่วมแบบแป๊บๆนะครับ ไม่นานก็ลดนะครับ ภาษาลาวว่าน้ำมันอัง คนก็จะมาตลาดกันนะครับมาซื้อแล้วก็ลงนา ก็บรรยากาศชนบทนะครับ อาสะพรเป็นเมืองหนึ่งที่คนไปทำงานที่ประเทศไทยเยอะนะครับ อาสะพรอาสะพังทองจำพรนี่เฮือนหลังนี้ น่าจะเบอร์ต้นๆนะฮะของเมืองอาสะพรนะสวยผมชอบดีนะไม่ใช่เฮือนสองชั้นนะแต่ ผมชอบนะเฮือนแบบนี้นะฮะ ไกรสอนอุทุมพรอย่างนี้เนาะ ทั้งแขวงสวรรค์นั่นแหละครับแขวงสวรรค์เขตเขาจะไปทำงานที่ไทยเยอะนะครับ ข้าวงามงามนะครับ ข้าวงามมากเลยนะ ก็ที่แขวงสะหวันนี่มันเป็นเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมเนาะ ทำนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรอย่างนี้เนาะ หาของป่าขาย มันไม่ตอบโจทย์คนสมัยนี้นะครับ จะแขวงสะหวันนะเขตก็จะเหมือนภาคอีสานแบบทั่วๆไปนะ ทำไร่มันไร่อ้อยอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต่างกันนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมมีแต่น้อยนะครับ ไม่เพียงพอต่อคน ก็ต้องไปทำงานที่ประเทศไทยโดยที่เน้นที่กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคใต้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกับคนภาคอีสานในประเทศไทยนะครับ และเมืองที่แบบว่าคนไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับ สภาพบ้านเรือนก็ไม่ได้แบบว่าหรูหราอลังการนะครับ ซึ่งแตกต่างจากลาวเหนือที่เขาไม่ได้ไปทำงานที่ประเทศไทยเนาะเขาทำมาหากินที่บ้านเกิดนะครับ เพราะว่ามันมีพืชเศรษฐกิจเยอะแล้วก็ประชากรน้อยที่ลาวเหนือนะครับ ดังนั้นมันจึงแบบโอ้มันจึงได้เงินเป็นเนื้อเป็นหนังนะ ยางพาราเต็มภูเต็มดอยอย่างเงี้ยนะครับ ลูกเดือย บักสาลีอะไรอย่างงี้นะ เลี้ยงงัวอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นทางลาวเหนือจึงบ้านเรือนมันจึงแบบโอ้ในเขตบ้านนอกก็หลังใหญ่โตนะครับ สร้างเฮือนแข่งกันนะฮะแต่มาทางเขตทางสวรรค์ลงไปลาวใต้นี่ก็อาจจะไม่เหมือนนะครับ โอ้เพิ่นกำลังแปลงนาแล้ววะเนี่ยถ่ายบรรยากาศเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตให้ดูนะครับ